ศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนการในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ จำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ มาดูตัวชี้วัด เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่าได้ จุดประสงค์ของวันนี้นะคะอธิบายเกี่ยวกับหลักสิบและหลักหน่วย บอกตัวเลขแสดงจำนวนและตัวเลขในแต่ละหลัก มีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม สาระสำคัญนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เป็นตัวเลขแสดงจำนวนสองหลัก หลักที่อยู่ขวาสุดนะคะ ขวาสุดก็คือข้างหลังนะคะ เราเรียกว่าหลักหน่วย และหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปซ้ายมือ นี่นะคะ ก็คือข้างหน้าเรียกว่าหลักสิบ วันนี้นะคะเราจะได้เรียนกันในเรื่องหลักหน่วยหลักสิบนะคะ นักเรียนต้องเขียนให้ได้ว่าตัวไหนคือหลักหน่วย ตัวไหนคือหลักสิบก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูเมย์ก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะว่าจำนวนนับ หนึ่งถึงเก้า และศูนย์มีอะไรบ้าง จำนวนนับ หนึ่งถึงเก้า และศูนย์มีอะไรบ้าง นักเรียนจำกันได้ไหมเอ่ย ว่ามีตัวอะไร ถ้านักเรียนจำไม่ได้เรามาดูกันนะคะ จำนวนนับ หนึ่งถึงเก้า และศูนย์นะคะ ก็มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือจำนวนนับ หนึ่งถึงเก้า และศูนย์นะคะ ต่อมาจำนวนนับ สิบถึงยี่สิบ มีอะไรบ้างเอ่ย จำกันได้ไหมคะ อ่า สิบถึงยี่สิบ ก็ต้องมี สิบ อ่า ก็ต้องมี สิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และก็ยี่สิบ อ่า ทำไมคุณครูเมย์ถึงทบทวนนะคะ หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ให้นักเรียนนะคะ เรามาดูนะคะ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีหนึ่งหลัก อ่า ไม่เกี่ยวกับสิบนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็คือตั้งแต่ตัวนี้นะคะ อ่า ตั้งแต่ตัวนี้นะคะ จะมีหนึ่งหลัก แต่ตั้งแต่สิบเป็นต้นไป ตั้งแต่สิบเป็นต้นไปนะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่สิบเป็นต้นไปถึงยี่สิบ ก็คือฝั่งขวามือนี่นะคะ จะมีจำนวนสองหลักนั่นเองนะคะ เราจะเรียกแต่ละหลักของจำนวนที่มีสองหลักว่า อันนี้คือจำนวนสองหลัก หลักเดียวก็คือโดดๆเลยนะคะ ไม่มีตัวมาคู่ แต่สองหลักคือต้องมีสองตัวขึ้นไปนะคะ เราจะเรียกแต่ละหลักของจำนวนที่มีสองหลักว่า หลักหน่วยกับหลักสิบนะคะอ่าหลักหน่วยกับหลักสิบเป็นยังไง วันนี้เราจะได้เรียนกันนะคะหลักสิบและหลักหน่วย คุณครูเมย์มีรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ อ่า มีมะนาวสิบสี่ลูก สิบสี่จริงหรือเปล่า เรามานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า นับต่อ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีมะนาวทั้งหมด สิบสี่ ลูกนะคะ แต่ตรงนี้มีมะนาวนะคะ จัดกลุ่มได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีมะนาวนะคะ จัดแบ่งเป็นกลุ่ม สิบ ได้หนึ่งกลุ่มนะคะ จัดเป็นกลุ่ม สิบ ได้หนึ่งกลุ่ม กลุ่ม สิบ หนึ่งกลุ่มนี้นะคะ เราจะเรียกว่า หนึ่งสิบ นะคะ จากที่คุณครูเมย์เคย อ่าพูดให้นักเรียนฟังอยู่เสมอๆใน สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา คุณครูเมย์ก็จะเรียกว่า หนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ มะนาวกลุ่มนี้นะคะ กลุ่ม สิบ เราจัดได้หนึ่งกลุ่ม เราจะเรียกว่า หนึ่งสิบ นะคะ หนึ่งสิบ ก็มี สิบ ลูกนั่นเองนะคะ ต่อมาที่เหลือ ที่เหลือมี สี่ ลูก เหลือ สี่ ลูก ส่วนที่เหลือ สี่ เนี่ยค่ะเราจะเรียกว่า สี่ หน่วยนะคะ สี่ หน่วยนะคะ ตรงนี้คือ หนึ่งสิบ ตรงนี้คือ สี่ หน่วย รวมกันเป็น สิบสี่ นะคะ เรามาดูรูป ต่อไป อ่า จากการแบ่งกลุ่มดังกล่าวแบ่งกลุ่มหนึ่งสิบนะคะแบ่งกลุ่มหนึ่งสิบได้หนึ่งกลุ่มเราเรียกว่าหนึ่งสิบและที่เหลืออีกสี่ลูกนะคะรวมกันเป็นมะนาวสิบสี่ลูกนะคะเราจะเรียกนะคะ เลขสี่ตรงนี้นะคะว่าหลักหน่วยเป็นหลักที่อยู่ขวามือสุดนะคะเลขสี่ตรงนี้เรียกว่าหลักหน่วยนะคะเป็นหลักที่อยู่ขวามือสุดก็คือสุดท้ายเลย และนะคะเลขหนึ่งตรงนี้เรียกว่าหลักสิบเป็นหลักที่อยู่ถัดจาก หน่วยนะคะหลักหน่วยไปทางซ้ายมือนะคะดังนั้นเราก็จะเรียกนะคะหลักที่อยู่ขวามือว่าหลักหน่วยถัดมาก็คือหลักสิบไหนพูดตามคุณครูเมย์ค่ะหลักหน่วย อ่าเก่งมากค่ะต่อมาหลักสิบ เก่งมากเลยนะคะวันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะว่าขวามือก็คือสุดท้ายเลยเราจะเรียกว่าหลักหน่วยนะคะถัดมาเรียกว่าหลักสิบนะคะ ต่อมา มาดูดินสอของคุณครูเมย์นะคะ ดินสอคุณครูเมย์จัดแบ่งกลุ่มได้หนึ่งกลุ่มนะคะหนึ่งกลุ่มตรงนี้มีสิบแท่งเรียกว่าหนึ่งสิบที่เหลือกับอีกสามแท่งเรียกว่าสามหน่วยนะคะดังนั้นมีดินสอทั้งหมดสิบสามแท่งนะคะสิบสามแท่งเราจะเรียกนะคะเลขสามนะคะว่าหลักหน่วยเป็นหลักที่อยู่ขวามือและเลขหนึ่งเป็นหลักสิบเป็นหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้ายมือนะคะก็คือหลักที่อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะคะอ่าเรียกว่าหลักสิบนะคะ รวมกันเป็นสิบสาม ต่อมานะคะเราจะมาเขียนนะคะลงไปในตารางแยกหลักหน่วยหลักสิบของสิบสามดินสอทั้งหมดสิบสามแท่งนี้ได้ดังต่อไปนี้นะคะตรงนี้นะคะเราจะแบ่งดินสอออกเป็นกลุ่มได้ได้สิบแท่งก็คือหนึ่งสิบกับอีกที่เหลือสามหน่วยนะคะก็คือสามแท่งนะคะรวมกันเป็นสิบสามเราจะเอามาเขียนในตารางนะคะแยกหลักหน่วยหลักสิบได้ดังต่อไปนี้นะคะตรงนี้นะคะซ้ายขวามือนะคะขวามือจะเป็น หลักหน่วยซ้ายมือจะเป็นหลักสิบนะคะดังนั้นเราจะเอาสิบสามนะคะตัวเลขตรงนี้มาแยกออกจากกันนะคะว่าตัวไหนคือหลักหน่วยตัวไหนคือหลักสิบคุณครูเมย์ก็แยกได้ดังต่อไปนี้นะคะว่าตัวที่อยู่ขวามือสุดก็คือเลขสามเป็นหลักหน่วยตัวที่อยู่ซ้ายมือนะคะก็คือหลักสิบเขียนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ทันไหมเอ่ย ต่อมาตัวเลขแสดงจำนวนสองหลักนะคะ เรามาดูกันให้ชัดเจนนะคะ มีสีเขียวกับสีแดงนะคะ นักเรียนดูนะคะอ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบนะคะ นักเรียนดูช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวทุกอันเลย อยู่ทางขวามือสุดเราจะเรียกว่าหลักหน่วย และช่องสีแดงอยู่ทางซ้ายมือนะคะอ่าอยู่ทางซ้ายมือ เราจะเรียกว่าหลักสิบนั่นเอง นักเรียนพอเข้าใจแล้วหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้ว เรามาทำแบบฝึกในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยแปดกันนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ และเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยแปดค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูคำสั่งนะคะว่าคำสั่งเขาให้เราทำอะไร คำสั่งมีอยู่ว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนดินสอ และเขียนตัวเลขในแต่ละหลัก เราวันนี้เราเรียนหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องนำตัวเลขที่เรานับได้นะคะ มาแยกว่าตัวไหนคือหลักหน่วย ตัวไหนคือหลักสิบนะคะ ตัวอย่างหนึ่งสิบนะคะ กับอีกสองหน่วย ตรงนี้นะคะหนึ่งมัดตรงนี้มีสิบแท่ง สิบแท่งก็คือหนึ่งสิบนะคะหนึ่งสิบกับอีกสองหน่วย เราจะเขียนได้ว่าเลขหนึ่งกับเลขสองแบบนี้นะคะหนึ่งสิบกับอีกสองหน่วย ก็เขียนได้ว่าเลขหนึ่งกับเลขสองอ่านว่าสิบสองแบบนี้นะคะ เมื่อเรานับได้แล้วนะคะ เราจะเอามาเขียนแบบนี้หนึ่งสิบสองหน่วยอ่ะทันคุณครูเมย์ไหมคะ เมื่อเราเขียนได้ดังต่อไปนี้เราก็จะเอามาแยกใส่ตารางนะคะหนึ่งสิบหลักสิบเราก็จะเขียนตรงนี้ หลักหน่วยเราก็จะเขียนตรงนี้นะคะ ในที่นี้นะคะ หลักหน่วยของเราก็คือสองเราก็จะเขียนสองลงไปในตาราง หลักสิบคือหนึ่งเราก็จะเขียนหนึ่งลงไปในตารางแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลักหน่วยจะอยู่ทางขวามือสุด หลักสิบจะอยู่ถัดจากหลักหน่วยมาทางซ้ายมือก็คือเลขหนึ่งนะคะจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าจำกันได้แล้วเข้าใจแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยแปด ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดให้หนึ่งสิบใช่ไหมคะหนึ่งสิบกับอีกหนึ่ง สอง สาม ที่เหลืออีกสามแท่งก็คือสามหน่วยนะคะหนึ่งสิบกับสามหน่วยเราจะเขียนได้ว่าเลขหนึ่งกับเลขสาม เลขหนึ่งกับเลขสามเราอ่านว่าอะไรเอ่ย เอาอ่านให้คุณครูเมย์ฟังหน่อยเลขหนึ่งกับเลขสามเราจะอ่านได้ว่าสิบสามเก่งมากเลยนะคะดังนั้นเราจะเอามาแยกนะคะว่าตัวไหนคือหลักหน่วยตัวไหนคือหลักสิบอ่าหลักหน่วยคือหลักที่อยู่ขวามือก็คือเลขสามหลักสิบก็คือตัวที่อยู่ถัดจาก หลักหน่วยมาทางซ้ายมือก็คือเลขหนึ่งนะคะดังนั้นหลักหน่วยคือสามหลักสิบคือหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวต่อไปโจทย์กำหนดให้ดินสอสิบแท่งก็คือหนึ่งสิบที่เหลืออีกหนึ่งแท่งก็คือหนึ่งหน่วยนะคะหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยก็เขียนได้เป็นเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งเก่งมากเลยนะคะเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งเราอ่านว่าสิบเอ็ดอ่ะอ่านตามคุณครูเมย์ค่ะสิบเอ็ด เก่งมากเลยนะคะดังนั้นเราก็จะเอามาแยกนะคะหลักสิบคือหนึ่งหลักหน่วยก็คือหนึ่ง ต่อมาเรามาดูข้อสามโจทย์กำหนดให้เราหนึ่งสิบ หนึ่งสิบกับที่เหลืออีกกี่หน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยหรือห้าแท่งนะคะหนึ่งสิบกับอีกห้าหน่วยเราก็จะเขียนได้เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้านั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะดังนั้นเราก็จะเอานำตัวเลขที่เราเขียนได้มาแยกเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยได้ดังต่อไปนี้นะคะหลักสิบคือหนึ่งหลักหน่วยก็คือห้านั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่โจทย์กำหนดให้หนึ่งสิบกับที่เหลืออีกกี่หน่วยเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่วยเราจะเขียนได้ว่าหนึ่งกับ เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดนะคะหลักสิบคือเลขหนึ่งหลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะคะ ทันไหมเอ่ยอ่ะเรามาอ่านข้อสามพร้อมกันสิบห้า ข้อสี่ สิบเจ็ด เก่งมากเลยนะคะ มาดูข้อสุดท้ายข้อที่ห้าโจทย์กำหนดให้หนึ่งสิบกับหนึ่งสิบก็เป็นสองสิบ สองสิบก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะสองสิบ หนึ่งสิบกับหนึ่งสิบนะคะเป็นยี่สิบ ดังนั้นนะคะหลักสิบก็คือสองหลักหน่วยก็คือศูนย์นะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย พอที่จะเข้าใจการแยกหลักหรือยังคะว่าหลักหน่วยคืออะไร หลักสิบคืออะไร เรามาดูสรุปกันนะคะจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขแสดงจำนวน สอง หลักนะคะ สอง หลัก หนึ่ง หลัก สอง หลักนะคะ ก็คือมี หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ มีหลักสิบกับหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะ ก็เป็นหลักที่อยู่ทางขวามือสุด ก็คือข้างหลังสุดเลย เรียกว่าหลักหน่วย และหลักสิบก็คือเป็นหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้ายมือนะคะะถ้าดูตรง เมาส์ที่คุณครูเมย์ชี้นะคะ ตรงนี้ตัวแรกก็คือหลักหน่วย ตรงที่สองก็คือหลักสิบนั่นเองนะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจหรือยังเอ่ย พอที่จะแยกหลักหน่วยหลักสิบและบอกคุณครูเมย์ได้ไหมคะว่าหลักหน่วยหลักสิบคืออะไร อ่าวันนี้คุณครูเมย์ก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ลองกลับไปทบทวนหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ลองทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ จากในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยแปด แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ